รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพุธที่ 29 ธันวาคมครับ เมื่อวานนี้ครับผมได้เดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะนำนักเรียน ทุนพระราชทานเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเข้ารับพระราชทานทุนการศึกษาครับ ทุนการศึกษานี้มีชื่อว่าทุนการศึกษามทส.นะครับ ซึ่งเป็นทุนการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งพระองค์ท่าน ได้มีดำริ ที่จะ ก่อตั้งเป็นมูลนิธิ ที่มีการพระราชทานทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนักเรียนเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ปี 2553 นู่นแหละครับ มาถึงวันนี้แล้วก็ ครั้งนี้เป็นปีที่ 13 แล้วนะครับ 13 ปีมาแล้วที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานทุนการศึกษา ซึ่งในขณะนั้นเมื่อปี 2553 พระองค์ท่านทรงดำรงพระ อิสริยยศเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ ซึ่งทรงมีพระราชดำริ ให้ก่อตั้งมูลนิธิการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือตัวย่อเรียกว่ามทส.นะครับ โดยพระองค์ทรงเป็น องค์ประธาน ด้วยพระองค์เองเลยนะครับ ซึ่งมูลนิธินี้เนี่ยก็มีการ มอบพระราชทานทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี ประพฤติดีแล้วก็เป็นผู้ที่มีคุณธรรมนะครับมีความตั้งใจ ที่จะศึกษาเล่าเรียนแล้วก็มีความตั้งใจ ที่จะออกไป ทำงานเพื่อบ้านเมืองเพื่อประเทศชาตินะครับโดยความมุ่งมั่นตั้งใจ พระองค์ท่าน ทรงพระราชทานทุนทรัพย์นี้เนี่ย โดยนักเรียนเหล่านี้ก็จะได้รับโอกาสทางการศึกษา โดยเป็นทุนการศึกษาที่พระราชทานให้กับนักเรียนม.ปลายนะครับที่จบม.3 ต่อม.4 จนถึงจบปริญญาตรีเลยนะครับหรือเทียบเท่า นะครับซึ่ง เป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่ทรงพระราชทานให้ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยนะครับ ในระดับจังหวัดก็จะมีการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าสถานศึกษาต่างๆนะครับศึกษาธิการจังหวัด เขตพื้นที่การศึกษาต่างๆเนี่ยร่วมกันเป็นคณะกรรมการ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยครับเป็นประธานคณะกรรมการในการคัดเลือก เด็กๆนักเรียนที่จบม.3 เพื่อเข้ารับทุนพระราชทานทุนนี้นะครับ โดย ในแต่ละปีก็มีการประชุมแล้วก็คัดเลือกกัน แล้วพอคัดเลือกในระดับจังหวัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาพิจารณารวม เป็นระดับภาคการศึกษาด้วยนะครับโดยจังหวัดอุบลของเราเนี่ย ก็จะอยู่ร่วมภาคการศึกษากับทางอีก3จังหวัดครับคือยโสธร ศรีสะเกษแล้วก็อำนาจเจริญ ทั้ง4จังหวัดนี้ก็ต้องมาประชุมร่วมกันครับที่จะร่วมกันพิจารณาในภาพรวมว่า มีนักเรียนที่เหมาะสม ที่จะได้รับทุนพระราชทาน ใครบ้างนะครับและเมื่อได้รายชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเขาก็ส่งรายชื่อเหล่านี้เข้าส่วนกลางนะครับ เพื่อนำทูลเกล้าถวายรายงานพระองค์ท่านว่าในปีนี้มีนักเรียน จากจังหวัดต่างๆทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ ซึ่งก็ปีนี้ก็เป็นปีที่13แล้วนะครับ ทรงพระราชทานทุนการศึกษามาแล้ว12รุ่นด้วยกัน12ปีด้วยกัน รวมแล้วเป็น นักเรียนที่ได้รับทุน ร่วมๆเกือบๆ 2,000 คนแล้วนะครับนับถึงวันนี้ ถ้าคิดเป็นมูลจำนวนเงินนะครับก็เป็น เงินที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานผ่านมูลนิธิเนี่ย530กว่าล้านบาทแล้วนะครับที่ ทรงพระราชทานให้ นี่เป็นถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นเลยนะครับที่พระองค์ท่านทรงเห็นถึง การส่งเสริมให้เด็กๆได้มีโอกาสได้รับทางการศึกษา แล้วก็ต่อไปถึงปริญญาตรีเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสทำงานทำการที่ มีโอกาส เข้าไปรับราชการได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ในหน่วยงานในพระองค์หรือในหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ซึ่ง จำนวนทุนก็ไม่น้อยเลยนะครับหมายถึงจำนวนเงินที่ได้รับของแต่ละทุนเนี่ยนะครับ ในชั้นม.ปลายนะครับผมยกตัวอย่างในชั้นม.ปลายสายสามัญเนี่ย ก็จะได้รับทุนการศึกษาพระราชทานเนี่ย 18,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับปีหนึ่งจะได้รับ 18,000 บาท ถ้าเป็นสายอาชีพก็ได้สูงขึ้นมาหน่อย 22,000 บาท แต่ถ้าเป็นปริญญาตรีเนี่ยซึ่งมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างหน่อยเนี่ยพระองค์ท่านทรงพระราชทานให้ 48,000 บาทต่อปีต่อคนนะครับ ก็ถือว่า เป็นจำนวนเงินที่มากเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ในการเล่าเรียนในการศึกษาได้โดยไม่ต้อง รบกวนผู้ปกครองเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นเลย ในส่วนที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานนั้นเนี่ย ในปี 64 นะครับที่ผมนำนักเรียน เข้ารับทุน พระราชทานในครั้งนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็นำนักเรียนมาจริงๆแล้วของจังหวัดอุบลเนี่ยมี3คน แต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนที่คัดเลือกจากจังหวัดชัยภูมิแต่ว่าย้ายตามผู้ปกครองมาอยู่ที่จังหวัดอุบล ก็กลายเป็นนักเรียนทุนของจังหวัดอุบลปีนี้เนี่ยก็เป็น4คนด้วยกันที่ผม นำนักเรียนมาเข้ารับพระราชทานทุนในครั้งนี้นะครับ ก็ได้แก่ คนแรกเลยนะครับนางสาวชุติการ พระสุวรรณนะครับอยู่ชั้นม.4 โรงเรียนน้ำยืนวิทยา เรียนเก่งครับ เกรดเกือบ 4.00 เลยนะครับ 3.99 เรียนถือว่าเรียนเก่งเลยนะครับน้อง ชุติการ คนที่สองชื่อธนวรรณครองยุติ ก็อยู่โรงเรียนเขื่องในพิทยาคมนะครับนี่ก็เรียนไม่เบาเลยครับ 3.96 คนที่สามอภินันท์บุญจุนครับ อยู่โรงเรียนบ้านพินโทครับอำเภอม่วง30เรียนก็ 3.93 โอ้เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ คนที่สี่ที่ว่าย้ายมาจากโรงเรียนที่จังหวัดชัยภูมิมาที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ ชื่อนายวุฒิศักดิ์บัวแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็น นักเรียน4คน ที่ปีนี้ได้เข้ารับพระราชทาน ร่วมกับนักเรียนทุนมทส.รุ่นที่13ทั่วประเทศเลยนะครับรวมแล้ว ที่เข้าเฝ้าเมื่อวานนี้153คนด้วยกัน ในทุกจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงผมด้วยเนี่ยนะครับก็ได้ เข้าเฝ้าพระองค์ท่านพร้อมกับนักเรียนทุนทั้ง153คน ครับก็ถือว่า เป็น พระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ ได้ มี พระราชโอกาสให้ เด็กๆได้เข้าเฝ้าเพื่อเข้ารับพระราชทาน ทุนด้วย ตัวเองเลยนะครับเด็กๆได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านด้วยตัวเอง แล้วก็ใน ขณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีนักเรียนทุนดีเด่นของ รุ่นที่10นะครับก็มีการนำเข้าเฝ้ารับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติด้วยรวมถึงคุณครูดีเด่นด้วยประจำปีนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีนักเรียนทุน ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับรุ่นที่4รุ่นที่5รุ่นที่6ตอนนี้6รุ่นเนี่ยจบปริญญาตรีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่วนรุ่น1รุ่น2รุ่น3นั้นเนี่ยทำงานทำการไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในการเข้าเฝ้าเมื่อวานนี้เนี่ยรุ่นที่4รุ่นที่5แล้วก็รุ่นที่6เนี่ยที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาเนี่ย ก็ได้เข้าเฝ้า กราบพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ลาไปประกอบอาชีพการงานต่อไปด้วยนะครับเมื่อวานนี้ได้เข้าเฝ้า100 กว่าคนนะครับ แล้วก็มีนักเรียนผู้รับทุนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเข้าเฝ้าด้วยนะครับนักเรียนทุนเหล่านี้เนี่ย จำนวน10คนด้วยกันเนี่ย ขณะนี้ได้เข้ารับราชการเป็นที่เรียบร้อยและได้รับทุนเฉลิมพระเกียรติเพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะให้เรียนต่อในระดับปริญญาโทนะครับ ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ความสามารถของเด็กๆเหล่านี้นะครับซึ่งวันนี้เขาจบการศึกษาแล้วก็ได้เข้าบรรจุเป็นข้าราชการในกระทรวงต่างๆมีกระทรวงศึกษากระทรวงมหาดไทยนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลายกระทรวงเลยนะครับที่เด็กๆเหล่านี้ได้จบการศึกษาโดยทุนมทส.แล้วเนี่ย ก็ได้รับ พระราชทาน ให้เป็น ได้รับทุนเฉลิมพระเกียรติต่อในระดับปริญญาโทอีกนะครับก็ถือว่าเป็นอนาคตเป็นความก้าวหน้าที่งดงามเลยนะครับของเด็กๆที่มีความตั้งใจแล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่เด็กๆเหล่านี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เมื่อวานนี้ผมได้ เดินทางมาพร้อมกับ คณะ ของลูกๆเราทั้ง4คนแล้วก็มีคุณครูมาโรงเรียนละ1ท่านด้วยนะครับ ตอน เสร็จสิ้นพิธีพระราชทานทุนการศึกษาแล้วเนี่ย ก็ได้ นัดหมายเด็กๆแล้วก็คุณครูนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันด้วยใน ที่พักที่โรงแรมนะครับก็ได้พบได้เจอกันได้พูดคุยกัน ก็ให้กำลังใจน้องๆครับเพราะว่า เมื่อจบการศึกษาแล้วเนี่ยถือว่าเป็น นักเรียนในพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สูงส่งสูงสุด ได้รับพระมหากรุณาสูงสุดเลยนะครับเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตน้องๆเลยลูกๆหลานๆของเรานะครับเติบโตไปทำงานไปได้ นำเอาประวัติเหล่านี้เนี่ยไปยื่นให้กับสถานที่ที่ไปสมัครงานเนี่ย เขาก็รับทันทีเลยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า ถือว่าเป็นนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือก ว่าเป็นผู้ประพฤติดีมีคุณธรรมแล้วก็ตั้งใจเรียน แล้วก็ได้ทุน พระเจ้าอยู่หัวนะครับถือเป็น สิ่งมงคลยิ่งของชีวิตเลยนะครับก็ได้ให้กำลังใจลูกๆทั้ง4คนไปนะครับ ก็ใน การติดตามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในรุ่นที่7 8 9 10จนถึงรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ ทางผมแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ยก็ได้ ทยอยออกไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงที่โรงเรียนเลยนะครับเพราะว่าจะต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเด็ก เด็กเหล่านี้เนี่ยก็ต้อง ได้รับการ ติดตามแล้วก็ดูปัญหาอุปสรรคเพราะบางคนเนี่ย มีฐานะยากจนแล้วก็ มีความเสี่ยงต่อบางทีเรียนไม่จบก็มีนะครับเพราะว่าต้องออกไปประกอบอาชีพช่วยเหลือพ่อแม่อะไรต่างๆดังๆเป็นต้นนะครับซึ่งก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง อยู่ในความดูแลของคุณครูที่เป็นคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็อยู่ในความดูแลของจังหวัด แล้วก็ทางผมแล้วก็ทางท่านนายกเหล่ากาชาดก็จะออกไปติดตามแต่การรายงานเนี่ยคุณครูก็มีการรายงานเข้ามาถึงผลการเรียนถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆอยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะครับในทุกๆเดือนทุกๆเทอม ภาคการศึกษา นะครับก็ จะได้ให้ เผื่อจะมีปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยก็จะได้แก้ไขปัญหาช่วยเหลือกันทันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ ผมได้ เข้าเฝ้าพระองค์ท่านเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เดินทางกลับมา ถึงจังหวัดอุบลราชธานีของเราแล้วซึ่ง จังหวัดอุบลราชธานีของเราขณะนี้เนี่ยก็ สถานการณ์เรื่องโรคโควิด -19 นะครับพ่อพี่น้องครับ เกิดมี คลัสเตอร์หรือกลุ่มการติดเชื้อเนี่ย ค่อนข้างมีกลุ่มใหญ่ขึ้นเกิดขึ้นนะครับ โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ป่วยรวมทั้งสิ้นเนี่ย44รายซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นจากก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ใน วันอังคารเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้ป่วยสูงขึ้นถึง74คนด้วยกัน ใน74คนนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับอย่างที่ผมกราบเรียนครับว่า การพบผู้ติดเชื้อเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเลขตัวเดียวเช่น5คน7คนเนี่ย แต่วันรุ่งขึ้นเนี่ยอาจจะ เพิ่มขึ้นเป็น20 30 40หรือ70หรือเป็น100คนก็ได้นะครับถ้าเกิดคลัสเตอร์หรือเกิดความ ติดเชื้อกันในวงกว้างนะครับ เกิดจากความประมาทเกิดจากความที่ไม่ทำตามมาตรการต่างๆก็จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีผู้ป่วยถึง74รายด้วยกันทั้งนี้ทั้งนั้นใน74รายนี้เนี่ย ก็เป็นติดเชื้อภายในจังหวัดเราเองเนี่ย71ราย โดยใน71รายเป็นการติดเชื้อของอำเภอเมืองครับ46ราย จากร้านอาหารเอกมัยครับพ่อพี่น้องครับขออนุญาตเอ่ยชื่อได้เลยครับเพราะว่าคงไม่ต้องปิดบังนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องบอกต้องกล่าวกัน ร้านอาหารชื่อเอกมัยนี้เนี่ยขณะนี้ก็ได้ คณะกรรมการโรคติดต่อก็ได้สั่งปิด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นำเอาผู้ที่สัมผัสสูง นำมากักตัวตรวจเชื้อทยอยตรวจกันนะครับ คนที่ผ่านไป แวะเข้าไปในร้านไปทานอาหารต่างๆ เขาก็มีประกาศแล้วนะครับ คือใครที่เข้าไปทานอาหารที่ร้านเอกมัยตั้งแต่วันที่19 20 21 22 23 24 19ถึง24ธันวาคมนะครับใครแวะเวียนไปนั่งทานอาหารที่ร้าน นะครับขอให้ท่านได้ไปพบแพทย์เลยนะครับเพื่อตรวจอาการ ท่านอย่าเข้าใจไปเองว่าไม่มีอาการอะไรไม่มีเชื้ออะไรต่างๆซึ่งมีโอกาสสูงครับที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการและจะทำให้ท่านไปแพร่เชื้อในครอบครัวท่านไปแพร่เชื้อในที่ทำงานท่านไปแพร่เชื้อที่อื่นๆแล้วคนที่รับเชื้อไปเนี่ยถ้าเกิดเขาอ่อนแอกว่าท่านเนี่ยเขาก็จะมีอาการและถ้าคนไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็จะมีอาการหนักกว่าคนอื่นนี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านต้อง รับผิดชอบตรงนั้น ในการที่จะถ้าท่านรู้ตัวว่าไปที่ร้านเอกมัยตั้งแต่วันที่19ใครไปในวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วง19ถึง24ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย ขอให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านเลยนะครับแล้วแสดงตัวเลยว่าท่าน มาจากกลุ่มคนที่ไปเที่ยว ทานอาหารอยู่ที่ร้านเอกมัยขอตรวจนะครับทางคณะ คุณหมอคุณพยาบาลก็จะดำเนินการให้ท่านตรวจเลยนะครับเนื่องจากว่า จะต้องรีบ ควบคุมโรคให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เมื่อวันนี้46รายก็เป็นผู้ที่เดินมาตรวจเชื้อด้วยนะครับตามประกาศที่จังหวัดคณะกรรมการโรคติดต่อประกาศออกไปนะครับ ก็ยังเป็นคลัสเตอร์ที่ต้อง จับตาแล้วก็ติดตามอยู่ โดยตลอดเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยแหละครับ ที่วันนี้ประเทศไทยเนี่ย มีผู้ป่วยรวมแล้วเนี่ย514รายแล้วนะครับใน16จังหวัดด้วยกัน จาก514รายเนี่ยทางสบคก็ได้แถลงนะครับว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยยัง พบผู้ติดเชื้อเพียง200ราย แต่ข้ามเสาร์อาทิตย์มาวันจันทร์อังคารเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็น514รายเลยซึ่งถือว่าเป็นการติดเชื้อแบบก้าวกระโดด แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็อยู่ในโครงการที่ ก่อนเดินทางจากประเทศต้นทางเนี่ยเขาก็มีการตรวจเชื้อเรียบร้อยเมื่อไม่พบเชื้อก็เดินทางได้ เมื่อมาถึงประเทศไทยเนี่ยก็ต้องตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่ง พอตรวจเชื้อไม่เจอเนี่ยตามโครงการเก่าเนี่ยเขาสามารถเดินทางไปจังหวัดต่างๆได้ คราวนี้ ในส่วนนี้แหละครับที่พอเขาเดินทางออกมาเนี่ย ต่อมา 2-3 วันต่อมาอาการเขาออกครับ ว่ามีติดเชื้อแล้วก็เขาก็แพร่ระบาดไปยังคนอื่นๆที่สัมผัสเขานะครับก็กลายเป็นผู้ป่วยโอไมครอนเนี่ย ขึ้นมา500กว่ารายเมื่อวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใน จังหวัดที่เกี่ยวข้องใกล้ๆบ้านเราเนี่ยก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่มีสามีภรรยาเดินทางมาจากประเทศเบลเยียมนะครับเมื่อประมาณวันที่10ธันวาคม แล้วก็ไปกินอาหารต่างๆในร้านต่างๆ พนักงานเสิร์ฟอาหารนักดนตรีผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยแล้วก็พบการป่วยเนี่ยร่วมๆ20คน แล้วก็ขยายผลตั้งแต่วันที่10จนถึงปัจจุบันเนี่ย เข้าไปขยายไปมีผู้ติดเชื้อในจังหวัดข้างเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น มหาสารคามอุดรธานีเนี่ยนะครับรวมแล้วขณะนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้เนี่ย ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีสองสามีภรรยาเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเนี่ย100 กว่าคนแล้วนะครับนี่คือ สายพันธุ์โอไมครอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ใน16จังหวัดที่ว่า500กว่าคนเนี่ย ปรากฏว่าเป็น อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีของเรา1รายด้วยนะครับ ใน1รายนั้นเนี่ยเราเป็น1ใน16จังหวัดที่มีพบผู้ติดเชื้อโอไมครอน ซึ่งของอุบลนี้เนี่ยก็เกิดจากมีชาวต่างประเทศนะครับชาวออสเตรเลีย เขาก็เดินทางกลับมาบ้านภรรยาที่อุบลเนี่ยแหละครับที่อำนาจเจริญแต่มาลงเครื่องที่อุบล บ้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วพอเขากลับมาแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางกลับไปที่เมืองพัทยาไปเที่ยวพัทยาอยู่ระยะหนึ่งก็เดินทางกลับมาที่อุบลอีก ลงเครื่องที่อุบล ตอนที่กลับมาจากพัทยาเนี่ยมีอาการนะครับเขาก็ไป พอมาถึงอุบลเขาก็ไปพบ หมอที่โรงพยาบาลตรวจปรากฏว่าเจอเชื้อครับตอนนั้นรู้ว่าเป็นโควิดอย่างเดียว พอหลังจากนั้นเข้ารับการรักษาตัวคนที่สัมผัสไม่ว่าจะเป็นภรรยาเพื่อนต่างๆเนี่ย หรือคนที่สนามบินต่างๆก็ถูกกักตัวนะครับ แล้วก็ส่งตรวจเชื้อของฝรั่งคนนี้แหละครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมก็มีการยืนยันว่าเป็นโอไมครอนนะครับก็เป็นรายที่หนึ่ง ที่มีผู้สัมผัสซึ่งขณะนี้ผู้สัมผัสทั้งหมดก็ถูกกักตัวอยู่นะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้ออยู่ ก็ต้องรอเวลาของการตรวจหาเชื้อด้วยนะครับ ขณะนี้ก็พอสรุปได้ว่าอย่างนี้ครับว่าเชื้อโอไมครอนซึ่งเป็นเชื้อกลายพันธุ์เนี่ยก็กระจายไปหลายจังหวัดแล้วนะครับดังนั้นการระมัดระวังวันถึงแม้วันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าความรุนแรงจะมากน้อยแค่ไหน นะครับแต่ก็คือสายพันธุ์ใหม่ที่ต้องระมัดระวัง การสวมใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือการอยู่ห่างคนอื่นนะครับในช่วง ยิ่งช่วงเทศกาลนี้ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นครับพ่อแม่น้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการระบาดก็มีอยู่ทั่วไป และโดย ในจังหวัดอุบลของเราเนี่ย ก็มีคลัสเตอร์ที่เป็นร้านอาหารนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ต้องสังเกตอาการตนเองด้วยนะครับคนที่ไปก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะครับที่ตามที่ประกาศ ให้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับก็ต้องเร่งดำเนินการของแต่ละคนที่เคย เดินทางไปในตามประกาศนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับพ่อแม่น้องครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยยิ่งในช่วงเทศกาล วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อแม่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม. งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.